อ๋อนี่ไงชีวิตที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะมีนิสัยอย่างนี้ไง สังเกตไหมเราชอบทำอะไรในสิ่งที่เราไม่ชอบ ฟังพระอาจารย์วันนี้แล้วอะไรที่ไม่ชอบใจอย่ามอบให้กับคนอื่น Action เท่ากับ Reaction ให้สิ่งใดสิ่งนั้นจะย้อนกลับมาให้สุขเขาเราสุขเองให้ทุกข์เขาเราทุกข์เอง หลายคนก็จะมีช่วงของความรู้สึกว่าชีวิตทำไมมันซวยจังเลยวะ คือซวยแค่ เล่นคู่ใดก็บ่ถือ เล่นคู่ไหนก็ไม่ถึกซวยก็นิสัยอย่างนี้ ถึงได้ซวย คือมันมีลูกน้องกับหัวหน้าอยู่คู่หนึ่ง ทุกวันหัวหน้ากินข้าวเที่ยงเสร็จแกก็จะบอกลูกน้องไปซื้อโอเลี้ยง ทุกครั้งที่ได้โอเลี้ยงมาแกก็รับโอเลี้ยงแล้วตบหัวพัวแล้วบอกอ้วชอบลือว่ะ ทุกวันทุกวันปีหนึ่งก็แล้ว2 ปีก็แล้ววันหนึ่งได้สติคิดขึ้นได้ขึ้นมาแกก็บอกว่าอ้วลือนี่ดีมากเลยนะ ลือนี่คนดีต่อไปนี้อ้วจะเลิกตบหัวลือแล้วไอ้ตัวนั้นก็ ตอบผมก็ต่อไปนี้ผมก็จะเลิกถุยน้ำลายใส่โอเลี้ยงแล้วนะครับ จำไว้นะใครให้อะไรกับใครมันจะย้อนกลับมาหาเรา เข้าใจไหมอนุโมทนาสาธุพร้อมกันสา การที่จะทำให้ต้นทุนได้กำไรสูงแน่นอนที่สุดจะต้องอาศัยการลงทุน อาศัยการลงทุนการลงทุนที่ดีที่สุดในวิถีพุทธหนักก็ เบาก็ แล้วหัวเราะดังๆให้ฟังหน่อยครับ เลย เอาใหม่ครับหนักก็ ดังๆหนักก็ เบาก็ และชีวิตเราก็ อย่างนี้แหละถ้าชีวิตคนหนักก็เอาเบาก็สู้จะมีเสียงหัวเราะเนี่ยเสียงเบิกบานหนักก็ เบาก็ หัวเราะได้ยอดเยี่ยมมาก กระบวนการพัฒนา ทั้งหมดตบมือ1 ครั้ง2 ครั้ง มีคนอยู่3 ประเภทคนประเภทแรกมีคน2 ประเภทประเภทแรกเป็นคนวิสัยทัศน์ vision คนประเภทที่2วิกฤต คนประเภทแรกเรียนรู้ให้เกิดวิสัยทัศน์ เรียนรู้ให้เกิดปัญญาปัญญาประดุจดังอาวุธจะเกิดปัญญาได้ก็ต้องอาศัยการเรียนรู้และการของเขายังไงคนที่ทำตัวสมเลเกตุงเขาคิดยังไง ลองนางสาวไทยกับนางสาวไทยใครสวยกว่ากัน หลายๆครั้งลองสวยกว่า อะไรที่ทำให้เขาได้เป็นนางสาวไทย ความคิดในการตอบปัญหาเพราะฉะนั้นความสวย หรือความเก่งไม่ได้ช่วยให้กับการมองเพราะฉะนั้นกระบวนการอย่างหนึ่งคนประเภทที่สองเจอวิกฤตก่อนถึงจะเกิดการเรียนรู้ให้ชีวิตผิดพลาดก่อนให้ตั้งท้องก่อนให้เขา retire ออกก่อนให้แบบเขามาทวงหนี้ก่อนเนี่ยถึงจะรู้สึก อย่ามองพระอย่างนั้นครับพระอาจารย์ทางนี้ครับนะบางทีมันจะเจ็บๆนิดนึงนะครับนะเจ็บแปลกๆนิดนึงให้เขาแบบให้มันมีชีวิตให้มัน เจออะไรหนักๆก่อนถึงจะเกิดการเรียนรู้เราก็จะได้ไม่ไปนั่งน้ำตานองที่ ถ้าย้อนชีวิตได้ผมจะไม่ทำมันไม่ใช่อย่างนั้นแต่ทุกคนต้องผ่านกระบวนการ ให้เห็นทุกข์เป็นกระบวนการอริยสัจสี่ที่พระเดชพระคุณท่านได้บอกเอาไว้ที่ท่านได้บอกเอาไว้แต่ที่เห็นได้ชัดก็คือต้องผ่านการเรียนรู้คนที่ไม่ผ่านกระบวนการเรื่องทุกข์ไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ครับเช่น คนที่ชีวิตสบายมาตลอดก็จะประสบความสำเร็จได้ยากแล้วอยู่กับคนอื่นยากประมาณว่า EQ ต่ำ EQ ก็คุณภาพทางอารมณ์ emotion quotient นี่เป็นยังไงล่ะ เราบรรยายวิชาการไว้อย่างนี้แหละลูกนี่ทุ่มเทมากเลยเนี่ย เสร็จเรียบร้อยเหมือนนกลูกนกอินทรีลูกนกอินทรีเวลาแม่มันเลี้ยงนะครับสุดยอดเลยแม่มันเลี้ยงอ่ะแล้วครูบาอาจารย์ล้วนแล้วแต่เกษียณอายุมาแล้วความรู้ไม่มีอยู่ในหนังสือ ความรู้ อยู่ในหนังสือเนี่ยมันหาอ่านได้แต่ความรู้อันเกิดจากประสบการณ์ของผู้ทรงรู้เนี่ยมันหายาก ท่านนักศึกษาทั้งหลายตอนที่ผมเป็นผู้บริหารอยู่ที่บริษัทหนึ่งผมเจอกับปัญหาหนึ่งครับ โอ้ไอเนี่ยมันหาไม่ได้มันหาอ่านไม่มีไอเนี่ยมันหาอ่านไม่มี ถึงได้ไปเรียน จำนวนคนที่จะต้องไปเรียนรู้มีอยู่3ระดับ1 teacher ก็คือสอนตามหนังสือนักเรียนเปิดเป็นหน้า5นะ บทที่5ทำหรือยังรายงานทำหรือยัง present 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 เสร็จเรียบร้อยกูก็ได้ powerpoint มาเสร็จปั๊บเรียบร้อย ที่จะพูดก็อยู่ใน powerpoint หมดแล้วนะคะ พวกเธอก็ไม่ต้องจดนะคะหลังจากเรียบร้อยมาก๊อปของกูไป แล้วไอ้ที่ไปเอายังไงกูก็ได้แล้วเมื่อคืนกูหนักไปแล้วกูหลับซะตื่นก่อน หลังจากเสร็จการวิชา seminar เรียบร้อยแล้วก็ตื่นตื่นตื่นค่ะอาจารย์จบเรียบร้อยแล้วมันเป็นอย่างนั้นนะอันนี้ก็เรียก teacher แล้วลำดับที่สองเขาเรียกว่า coach coaching coach โค้ชหมายความว่าผู้บังคับให้เราทำในสิ่งที่เราไม่อยากทำนี่ความหมายของโค้ชนะครับความหมายของโค้ชคือคนที่จริงๆแล้วมันเป็นศัพท์เดียวกันคือครูเหมือนกันแต่ความหมายมันลึกต่างกันโค้ช coaching C O A C H H I L here คือครูที่สอนภาษาอังกฤษเนี่ยแกบอกว่าท่านคะถ้าอยากจะพูดภาษาอังกฤษเก่งเนี่ยท่านต้องทำลิ้นตอแหลไว้นะครับ คือจริงๆแล้วไม่ใช่ตัวพระอาจารย์เองนะครับคือคุณครูเขาบอกแนะนำพระอาจารย์อีกที เสร็จเรียบร้อยก็ โค้ชคือคนที่บังคับให้เราทำในสิ่งที่เราไม่อยากทำเช่นนักฟุตบอลโค้ชนักฟุตบอล บอกให้เราตื่น เพื่อให้เราเป็นในสิ่งที่เราอยากบังคับให้เราทำในสิ่งที่เราไม่อยากทำเพื่อให้เราเป็นในสิ่งที่เราอยากเป็นเช่นโค้ชนักฟุตบอลที่บังคับให้เขาตื่นนอนเพื่อให้เขาไปได้แชมป์ เช่นคุณครูจ้ำจี้จ้ำไชเหมือนกับเด็กป .5 ป .6 ทำหรือยังลูกทำหรือยัง บางคนบริหารจัดการไม่ได้หนูต้องมองไปไกลเลย vision เลยนะเทอมนี้วิชานี้คุณครูสอนยังไงวัตถุประสงค์ตั้งยังไงบุคลิกคุณครูคนนี้ชอบตรงไหนข้อสอบเป็นยังไงวิเคราะห์ปุ๊บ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 แสดงว่ามีภาษีมากกว่าคนอื่นนั่งเรียนรู้แล้วจับเอาประเด็นได้นี่ก็เรียกโค้ชและคนสุดท้าย mentor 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 M E N T O R mentor แปลว่าครูเหมือนกันแต่คนนี้การสอนมาจากประสบการณ์ มาจากประสบการณ์ ที่ล้วนๆทั้งหมดเลยเช่นลุงผาย ไม่เป็นไรลูกเราประเทศเรามีอภิสิทธิ์ลูก นี่ไม่เอาย่ามเอาขึ้นมาปกติพระอาจารย์จะใส่ย่ามสีเหลืองนะครับย่ามสีเหลือง เวลาไปปักใต้โยมที่ภาคใต้วิ่งมารับย่ามพี่หวงพี่หวงมันชัดเจนแล้ว พระรูปนี้ใช้ มีความฉลาดในการเลือกสีมากเลย น่าเคารพน่าศรัทธาอย่างยิ่ง ว่าวันนั้นสบายมากพอถือไปแถวอุดรครับรับย่ามเท่านั้นหน้าตาเหี่ยวย่น พระรูปนี้สองมาตรฐานตัวในสูง มึงเด้อระวังเด้อ มึงเด้อระวังเด้อ พวกพระสองสีเนี่ยมันบ่น่าเคารพเลยบ่น่าเคารพเลย มันจะได้กินบ่กับเพศมันเนี่ยจะกินบ่ อย่างนี้เลยอ่ะ มีปัญหาในการดำเนินชีวิต โลกของเราเปลี่ยนไปเยอะมากครับออกจากบ้านใส่ชุดสีไหนมีปัญหากับการดำเนินชีวิตแล้วใช่ไหมครับออกจากวัดใส่ย่ามสีไหนต้องคิดแล้วครับ ถ้าไปเจอพวกเดียวกันโอ้น่าเคารพน่าศรัทธาอย่างยิ่งเลย แต่ถ้าพวกไม่ชอบตรงกันข้ามเข้าตัดสินจากสีที่เราถือเอาละกูสวยเลยวันนั้น เจอกับสายตาที่ไม่ให้เกียรติเจอกับสายตาที่เหยียดหยามเพราะฉะนั้นพระอาจารย์ก็เลยเอาย่ามสีชมพูกบไว้ นะแต่เขาไม่วายอีกแล้วครับพระลูกนี้ตุ้นหรือเปล่าเนี่ยนะ อีกแล้วมันเป็นอย่างนั้นนะครับ RM คืออะไรครับ Risk Management เรื่องของการบริหารจัดการความเสี่ยงเวลาจะเดินทางไปต่างจังหวัดอันตรายจะเกิดขึ้นคืออะไร หนึ่งล้อรถอาจจะมีการแตกระเบิดก็ไปเช็คสิครับเช็คก่อนเดินทางสองอาจจะเกิดประสบอุบัติเหตุเวลาที่ ก็ต้องนอนให้อิ่มแล้วต้องเช็คเครื่องให้เรียบร้อยอาจจะเกิดหลงทางก็หาแผนที่ไปเตรียมให้เรียบร้อยเช่นงานพี่ๆเขาทำเห็นไหมพี่ๆเขายืนอยู่ข้างหลังเห็นไหมรอเสิร์ฟข้าวต้มรอหันทางการนี้ไป ทางโน้นงานฌาปนกิจศพเลยนะครับในทางนี้ก็รอสวดทางด้านนี้ก็สัปเหร่อทางนั้นก็คนงานวัดอ้าวเตรียมข้าวต้มมาเลยครับ เรียบร้อยเข้ากับบรรยากาศของเราอย่างดีเสร็จเรียบร้อยเขาก็ต้องคิดแล้วว่า ถ้าคนไม่มาเราจะทำยังไงมีแผน1แผน2ไปเขาเรียก RM KM ก็คือการสุมหัวกันคุยคิดยังไงยังไงยังไงและบัดนี้ก็บรรยายมาพอสมควรแล้ว ก็ จบ พูดเบาๆก็เจ็บเนาะ อาสาธุหน่อยครับ
ฉันมีความสุข
ขอเชิญสถาบันการศึกษาหน่วยงานของภาครัฐและเอกชน เข้าร่วมโครงการนำธรรมสู่สังคม โดยสำนักงานส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม เพื่อความมั่นคงแห่งสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ติดต่อได้ที่ห้อง 415 อาคารสังคิกะเสนาถ วัดศรีสุดาราม แขวงบางขุนนนท์ เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร 10700 โทรสาร 02 882 4818 หรือ www.dhammahappiness.com อีเมล 365_dhn@hotmail.co.th
การรักซึ่งกันและกันเป็นกฎที่อยู่เหนือกฎและไม่มีการกดขี่ข่มเหงกัน
รายการ 365 วัน ค้นคนพบธรรม มุ่งมั่นสร้างสรรค์สังคมให้ดีงาม ติดตามชมได้ทุกวันอังคาร เวลา 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา โดยสำนักงานส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม เพื่อความมั่นคงแห่งสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์